ฝากถึงนักเลงนะ อันนี้เขาเรียกโซ่ตรวนหรือเครื่องพันธนาการ นี่ อย่านักเลง ถ้าคุณอยู่กับสังคมไม่ได้ คุณจะถูกแยกไปอยู่ต่างหากในกำแพงเล็กๆ กลับตัวซะ
ไป ได้เวลาแล้ว
กูไปก่อนเพื่อนกูมาตามแล้ว
เข้าแดนเข้าแดน
เจอกันแดนสามไอ้น้อง ไป
ขอโทษ
ขอโทษ
โทษ
ขอโทษ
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 ขอโทษ เฮ้ยหนู
อะไร
อย่าใส่หมวกไหว้พระมันไม่ดีเขาถือ
ทำไม เหรอ
เออมันสิหัวล้าน ถอดออกก่อน เฮ้ย
สาธุ ขอให้ผมดกปกไหลเด้อ